ทางกองทัพภาคที่1เราก็ขู่ไปนะครับกองทัพภาคที่1เราก็ขู่เขมรไปนะครับว่าเราเตรียม อาวุธหนักเข้าไว้ถ้าเกิดเขมรไอ้ฮุนเซนมันสั่งให้ทหารมันเปิดศึกในเขตพื้นที่กองทัพภาคที่2ทั้ง แนวแล้วเนี่ยกองทัพภาคที่1บอมแน่ บอมแน่ บอมบ่อนแน่ บอมบ่อนแน่นะครับถึงแม้จะมีคนไทยเป็นหุ้นส่วนเนี่ยก็ไม่สนใจแล้วครับสถานการณ์อย่างนี้นะครับมันชุลมุนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะกราบ เรียนท่านผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารอากาศ และท่านนายกอนุทินนะครับ ต้องตัดสินใจบอมบ้านฮุนเซนครับ ต้องจัดการให้ฮุนเซนครับ เราไม่ใช่ไปเกเรเราไม่ใช่ละเมิด กฎของสากลนะครับไม่ใช่ไปเกเรไม่ใช่ละเมิดกฎของสากลนะครับ เราต้องจัดการคนสั่งการ ท่านไปทิ้งระเบิดใส่กองพลน้อยที่5ที่6ของเขมร มันก็ได้ไปทำลายฐานเดี๋ยวมันก็ตั้งใหม่ได้ตั้งใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ ทหารเสียชีวิตก็เป็นลูกน้องไอ้ฮุนเซน จะเป็นไอ้เตีย อะไร ตายมันก็ เท่านั้นแหละ นะครับลูกน้องมันตายเป็นพันเป็นหมื่นมันไม่สนใจแล้วครับไอ้ฮุนเซนนะทำไมเราไม่คิดจัดการไอ้ฮุนเซนแล้วครับ นะครับ กระทรวงการต่างประเทศก็เตรียมไปชี้แจงเองว่า ทำไมเราต้องเข้าไปบอมและจัดการฮุนเซนเหมือนอิสราเอล จัดการนายกรัฐมนตรีฮูตินะครับ มันต้องจัดการอย่างนั้นครับ บ้านเมืองมันจะได้สงบสักที นะครับบ้านเมืองจะได้สงบสักที ถ้าเป็นผมผมทำครับ ถ้าเป็นผมผมทำครับ นะครับถ้าเป็นผมผมทำครับผมตัดสินใจทำครับ มันจำเป็นต้องทำครับไม่นั้นมันไม่จบครับ จบกันไม่กี่เดือนเอาอีกแล้วกวนตีนอีกแล้ว กวนตีนอีกแล้วนะครับมันต้องจบครับ นะครับมันจะส่งกองทัพโดรนจะยิงปืนใหญ่ยิงจรวด BM21 แม้แต่ให้มันยิง PSL 03 มานะครับ เครื่องบินรบเราก็ต้องจัดการมึงขนมาเลยนะครับขนมาประชิดแนวชายแดนเลยนะครับแม่นจะได้ทำลายทีเดียวนะครับ แต่ต้องจัดการฮุนเซนครับ ต้องจัดการฮุนเซนฮุนมาเน็ตครับ ถ้าไม่จัดการมันนี่มันลำบากครับ กองทัพเรือจัดจรวด มิสไซล์โทมาฮอค ผมคิดว่าเขามีอยู่ในแผนอยู่แล้วครับ ผมคิดว่าทางกองทัพเนี่ยเขามีอยู่ในแผนอยู่แล้วแต่เขาไม่สามารถออกมาพูดแบบผมได้นะครับ คือถ้าเกิดมันไปบอมบ้านฮุนเซนไม่ว่าจะส่งมิสไซล์ ไปหรือว่าไม่ จะไปส่งจรวดไปอะไรไปก็ช่างนะครับ เราจะได้อ้างเหตุผลความจำเป็นได้ครับว่าจำเป็นที่จะต้องระงับยับยั้งนะฮะ ระงับยับยั้ง